โยมสาธุชน พบกับอาตมามาธีรนาถ อคธีโรในธรรมะจากภูผา วันนี้สบายๆธรรมะจากภูผาในทะเลหมอก ตื่นเช้ามาก็เจอบรรยากาศที่ สุดที่จะอัศจรรย์ญาติโยมทั้งหลายบรรยากาศที่ น่าอัศจรรย์นะ บรรยากาศที่สวยงาม บรรยากาศของ ธรรมชาติ อยู่กับ ถ้าเรา แต่งธรรมชาติ จนเกินไป มันก็จะวอก ภาษา อีสาน เหมือน มันก็จะวอกนะ ไปตกแต่งหน้าเรานี่จนเกินไปวอกนะ ไม่อยากวอกก็ตกแต่งจนเกินไป เช้าเช้ามาเรายืนริมหน้า มองไปแบบนี้ มองจากด้าน ก็จะเห็นว่า มันมีท้องฟ้าที่อยู่ข้าง มีความธรรมชาติ แต่ไม่เต็มเนาะเต็มสัตว์เต็ม มีความที่เป็นธรรมชาติที่เป็นเอง อะไรที่เป็น มันดูดีทั้งนั้นแหละ ยกเว้นแต่มันไม่เป็นธรรมชาติเท่านั้นเอง ที่จริงธรรมะกับธรรมชาตินี้มัน มันอาศัยกัน และกันนะ ธรรมะไม่เป็นธรรมชาติธรรมะอยู่ คงทนไม่ได้นะ แต่เพราะที่คงทนได้เพราะมันเป็นธรรมชาติคือหลักที่เป็นจริงเป็นเอง เป็นหลักที่มีอยู่แล้ว เรียกว่าเป็นธรรมะนะ และเหนือกว่าธรรมชาตินั้นก็คือโลกุตระ แต่เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เรียกว่าโลกุตระธรรม อันนี้เรื่องราวดีๆที่สัมผัสในบรรยากาศแบบนี้นะ เราดูมองลงไป จากที่ตรงนี้ก็ อันนี้พระก็ยืนอยู่ หน้าผาหิน เป็นหน้าผาที่ บ่งบอก ถึงภูผาสูง ถ้าชื่อว่าวัดป่าภูผาสูงแต่ไม่มีหน้าผามันก็อย่างไรอยู่ มันก็แปลกๆอยู่ แต่ว่าชื่อว่าภูผาสูง แล้วก็มีหน้าผานี่แหละเป็นสิ่งที่ เรียกว่าตรงปก ตรงปกนี่สำคัญ อย่างเช่นวัดนี่ให้มันตรงปกว่าวัดต้องมีอะไรบ้าง ในทางโลก คำว่าวัดนี้ต้องมีอะไรบ้าง ในทางธรรมคำว่าวัดนี้ต้องมีอะไรบ้างอยู่ในวัดนั้น เรียกได้ว่าตรงปกนะ ถ้าปกกับข้างในไม่ตรงกันแล้วยุ่งเลย ต้องให้ปกกับข้างในตรงกัน อันนี้เหมือนกันญาติโยมทั้งหลาย การสร้างวัดวาศาสนาการปฏิบัติศีลธรรมก็ให้มันตรงปกนะ ปกข้างนอกเป็นอย่างนี้ข้างในเนื้อใน ยิ่งน่าทึ่งไปกว่าน่าจะ อลังการไปกว่า น่าจะตรงปก เรียกว่าตรงปก เหมือนหนังสืออาตมาทำ เนื้อนอก ปกเป็นอย่างนี้เป็นลายเส้น เนื้อในก็ต้องมีความหมายมาก สาธุด้วยกัน ที่ เป็นธรรมบรรณา ในการ แจกสือ พระราชทานเพลิงหลวงปู่ หลวงปู่บุญกู้อนุวัฒน์นะ อันนั้นเรียกว่าตรงปกนะ มันตรงต่องามความดี ให้มันตรงต่อที่ดีที่งาม นี่เป็นประการสำคัญ ที่เราจะได้ ได้อ่านศึกษาเรียกว่าตรงปกนะ รูปหน้าปก พูดถึงความดีของท่าน แล้วก็บ่งบอกหลายๆข้างในก็ต้องก็ต้องตรง อื่นๆด้วยญาติโยมทั้งหลายนะ เหมือนกับภูผาสูงนี่นะภูผาสูงนี่ ก็ต้องตรงปกใช่ไหม หมายความว่าชื่อว่าภูผาสูง โอ้ไหนละหน้าผาโอ้นี่ไงหน้าผา มองลงไปงี้เห็นทะเลหมอก นี่ก็เป็นตรงปกใช่ไหม วัด เป็น ธรรม ที่ ที่ดีๆเกี่ยวกับการรักษาป่า เกี่ยวกับดูแลธรรมชาติ อันนี้เป็นประการสำคัญที่ เราจะได้น้อมนำสร้าง คุณงามความดีเข้ามาตัวเรา เข้ามาสู่กายจาใจของเรา เป็นสิ่งที่เลิศประเสริฐ ใจของเราเป็น สำคัญญาติทั้งหลาย พระพุทธเจ้าว่าเป็นอย่างนี้แล้วนะ ก็ได้เวลาบินเนาะ ได้เวลาออกรับบิณฑบาตเมื่อวานนี้ขอบคุณปูนสิบเอ็ดคิว ปูนสิบเอ็ดคิวเมื่อวานนี้มีของจีจารุธรรมา เพื่อนแล้วก็ประภาดา ครอบครัวน้องของแม่ชี จารุนะ เป็นเจ้าภาพปูนหนึ่งคิวคิวที่แปดสิบห้า ส่วนคิว แปดสิบหกถึงเก้าสิบห้าเป็นของ โยมทึกโยมพี่ ระดาสิริอัศวนันท์นะ รวยเอากุญแจให้ด้วยกุญแจติ อยู่ข้างรถมาให้ด้วย อันนี้เป็นประการสำคัญนะ พี่อาทึกก็ทำบุญสิบคิว เมื่อวานนี้เทไปสิบเอ็ดคิว สิบเอ็ดคิวปูนนะเมื่อวานเทไปสิบเอ็ดคิวปูน ของแม่ชีจะมาแล้วก็พี่น้องแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะ แล้วก็น้องสาวด้วยหนึ่งคิวคิวที่แปดสิบห้า คิวที่แปดสิบหกนี้เป็นของ พี่อาทึกอาสิริอัศวนันท์นะ เป็นคิวปูนที่คิวที่แปดสิบหกถึงเก้าสิบห้านะเมื่อวานนี้ ก็ได้เทปูนกันไปสำเร็จเมื่อวานนี้เร็วนะ ขอบคุณหลายๆท่านเมื่อวานนี้นะที่มาตั้งโรงทานหลายคนเลยทานพี่แจน มีน้ำดื่มพวกคุณยม คุณยมวิชัยมาช่วยแจกน้ำดื่ม รัศมีแล้วก็เชิด โรงทานของสมกิจดอน เฉด็จนภัตรายอดมีชัยเมื่อวานนี้ โรงทานของ ของคำแบนโคก โรงทานของลูกนะเมื่อวานนี้ ชดาวัฒน์ มี วัน เพราะว่าเรา เราตั้ง ตั้ง แล้วก็การเทปูนง่าย เรียบร้อยดีแล้วก็มาถวายแรงเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ ผู้คนถวายแรงก็ไม่นะ ขับไปมากับข้ายมอเตอร์ไซค์ไม่มีไฟอีก สีแร่นะ นอกจากนั้นวุฒิศรีบุญไทยสงฆ์ ติ๊กนะ จอมยุทธหอมเจเด็จนภรายอดมีชัยวุฒิศรีไพรบุญไทยสงฆ์ สมรดอนสมศักดิ์โกวิชาคร ศักดิ์ดอกไม้โกวิชาคร ทิฏฐาคำ ต้อยสมานเพียขันธา พ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองน้อมนะ พวกรักมา สมศักดิ์ขสอน ศิรัตวงศ์ มีไม้เกี่ยวกลางที่อยู่ประจำคุตา ตานีมง แล้วก็ยังชอบภรรยาชอบลูกชายชอบ แล้วมีหนุ่มมีนะสุดที่นั่นสูงเนินนี่ช่วยทีเดียวแข็งแรง เต็มที่เลยนี้ ยังมีเยอะ ลูกศิษย์พระอาจารย์นึกพูดไป พวกรำกล้ากระโทก ใหม่ วิ ก็สำรวยมันสราพิมเสพรยศจะโปะ มากันเมื่อวานนี้ ในวันนี้ก็จะต่อกันไปให้สำเร็จสำเร็จ กับการงานเราทำ เป็นงาน ชีก็ ไม่ชีโซภา นะไปช่วย อยู่ตรงนั้น ศิษย์แม่ลิ้นทองน้อมน้อมนะ อยู่นะเมื่อวานนี้ พรเคียงสันติวานนี้เตรียมรถขนหินแล้วขนดินแล้วเมื่อวานนี้โยมพอ จัดจัดแจงเรื่องนี้ อย่างยิ่ง งานที่เราต่อเนื่องไป นี้ในยังมีหลาน หลานเปด บอสหลวยพวกเนี้ย ไปลุยงานกันหมดเลยแล้วก็วีระนาบุญก็มาเพิ่มเติม การทำงานให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ หลายท่านที่ วานนี้นะ ตั้งสุทธเมธมิเยอะมาหรือเปล่าวานนี้นะ พระอาจารย์ก็ พยายามนึกสิริมาเจนทกิตรงนี้ เห็นว่าไม่สบายก็ไปพักหน่อย อื่นๆก็ยัง ต่อเนื่องนี้ก็เห็นหามากัน กันแล้วนะ กันบ้างก็ ก็จะอ่านวันนี้นะสำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ เพิ่มขึ้นไปอีกเยี่ยมไปอีก เป็นงานยิ่งขึ้นไปอีก ก็ขอบคุณหลายๆท่านอนุโมทนากับหลายคนที่ ร่วมบุญในสงกัน ทุกอย่างทุกประการเมื่อวานนี้ ยังมีปัญหาคำแปลด้วยก็เมื่อวานนี้หายไปหลายวันแถมนะ พุงเยอะก็หายไปหลายวันพุงโยเลย นะ เมื่อวานทั้ง เทปูน ตั้งแบบแต่ตรงนี้อะไรเมื่อวานเยอะเลยนะวัน มีการแบบแล้วก็ดินใส่เข้าไปเลยนี้นะ เป็น ดีอัน ก็จะไปบินกันนะ อ๋อพี่จะ เลิก สาธุ จบ โอ้ไกลบ้า น่ะสิ เราก็งาน เออ ไปอยู่ นั่นแหละ เราก็งอมเลย
เป็นอยู่ครับ
เห็นเป็นว่า
ไม่ครับมันก็เรียบไปจนเป็นเขา เป็นแนวเขาเฉย
อืม ยันแพ้แสงก็ตรงนี้เลยก็ได้นี่นี่ตรงนี้ ถอยถอยตรงนี้เลยก็ได้ แพ้แสงอยู่นี่แพ้แสงแดด อืมเอาตรงนี้ไม่ต้องไปตรงนี้นั่นแหละง่ายๆนี่ พูดนอนวัด อืมดีดีดี มีทะเลหมอกเหมือนกันนะวันนี้เนาะ
ครับ
เลื่อนมานะ ไปทางไหนฮะ
ยังไม่ขึ้นมาค่ะ
อืม เห็นหมอกดีแท้ ต้นนี้กำลังงามเนาะ ต้นนี้กำลังงามอันนี้ปลูก มีสามต้นหนึ่งสองต้นนั้นคือยังใบต้นต้นต้น กำลังขึ้น เห็นไหมเป็น ต้นไม้ป่าเห็น เป็นหินก็ขึ้นได้ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ ชมิชฌตุ สัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพบีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ
บรรยากาศดี เมืองในหมอก แต่ก่อนเห็นแต่ภาคเหนือเนาะ เห็นแต่ในหนังแต่ก่อนเห็นแต่ในหนัง ยโสธรไม่มีเด้นี่ว่าในเมืองในหมอก นู่นตรงนั้นมันแดดออกพอดีพี่แจนดูยัง พี่แจนชมไหมยัง เฝ้าหน้าผาไม่ค่อยเห็นในหมอกพี่แจนอยู่แต่ในกุฏิ นู่น ทะเล สวยงาม
ตั้งทิ้งไว้นี่
อืม ดี ว่าจะมาค้ำนี่ไม่ได้ค้ำทีนะเหี่ยวเนาะ ธรรมชาตินั่นนี่อันนี้อยู่ที่นี่เอง อันนี้ของป่า ก่อนอยู่หน้าผาสูงเยอะนะ กล้วยไม้สิงโตเนี่ย คนมันมาลักเอา รถปิกอัพมาจอดตรงนี้ใส่เอาแต่ก่อนโอ้ยลักไปกระทั่งไอ้ กล้วยไม้วัดที่นมนุษย์นี่เนาะ ธรรมชาติดาดดื่น กระบุตรนี่มันคุ้นนะทุกวันเนี่ย เห็นไหมมันไปอยู่มาเบิ่งเมื่อวานนี่
มาเบิ่งประจำเลยมาเบิ่ง
เออ มาอยู่มาเบิ่ง
มาเบิ่ง
ใช่มันไปเลยเห็นเล่นน้ำไง เห็นแหล่งน้ำตรงนั้นกระบุตรใหญ่ <coughs> ธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาตินี่ดีที่สุด อยู่ที่ไหนก็สบายมีพุทโธ เดินไปพุทโธไป พุทโธไม่พอยังปลูก ต้นพุทโธนะต้นโพนะต้นพุทโธนะ สารีริกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสกลังสดานี่ ต้น พุทโธต้นโพเนี่ย สบาย นี่ผักหวานเราจะได้กินผักหวานติดอยู่ทุกต้นเลย
เก็บ แทบทุกหลุม
อืม นี่ผักหวานติดกับทุกต้นเลยนะเนี่ยเนี่ย ผักหวานจานสุรานเนี่ย
อืมกำลังงาม
จะได้กินย้อนอยู่ด้วยนะ อืม แต่ว่าจะป่วย พวกกวางมันก็จะกินด้วยหรือเปล่า กวางกับแจะ อืม
ถอนหญ้า
เขาไม่ให้ถอนดิ
หญ้ามันคุมเลย
อืม
รอยตัดเอาได้อยู่
ห้ามถอนถอนตาย
ก็ทนได้
เนี่ย
ได้
<laughs> ห้ามถอน
ถ้าตัดได้อยู่ แต่แบบ
อย่าไปถอนเนี่ยมันเหลือมันต้นเดียว
มีมันมีมัน
ต้นไม้ขาดความอบอุ่นต้นผักหวานนี่ ต้องมีหญ้าอยู่กับมัน อย่าไปยุ่งกับ ต้นไม้ขาดความอบอุ่น ถอนให้เกลี้ยงใส่ปุ๋ยตายเลย ปล่อยไปตามบุญตามกรรมเกิด
ไปไปหญ้า
ต้นผักหวาน ได้ออกกำลังกายเดินทุกเช้าให้ดี ครูบคงมาอยู่ผาสองเห็นไหมบาทไหมล่ะ เช้ามาเห็นไหม นี่มาอยู่ผาสองนะ ปู่ฤาษีตายไปแล้วก็ มีพระจาก จันทบุรีวัดเขาสุกิมมาอยู่จำพรรษา ออกพรรษาท่านก็กลับ ให้ครูบคงมาอยู่ผาสองนั่น
เยอะแยะไปเลย
กำลังกวดใบไม้อยู่โอ้ยครับ รกมากคุณว่า
อืม ถ้าชอบสงบสันโดษนั้นได้ปู่ฤาษีท่านที่ตั้งชื่อว่าฤาษีเพราะท่านชอบอยู่คนเดียวไง ท่านก็เลยไม่สนใจมนุษย์มนาหน้าไหน อืม ตั้งชื่อท่านฤาษีเพราะท่านชอบอยู่คนเดียวไงขนาดอายุท่านขนาดนั้น โอ้นก ตรงนี้มันล้มหมดเครือมันเยอะนี่ต้นอะไรก็ล้มหมดนี่ จนเหลือแต่เงี้ยเนี่ยหักหมดเครือมันเยอะ มีพริกป่าด้วย พริกพริกธรรมชาติเนี่ยมันเผ็ดนะ พริกขี้หนูป่าเนี่ยมันหอม พวกในเมืองไม่มีโอกาสได้กินนะพริกขี้หนูตามป่าเนี่ย โอ้มันหอม เผ็ดแล้วก็หอมพริกขี้หนูตามป่าเกิดเอง นี่เหมือนพริกเขาปลูกเด้ รสชาติมันจี๊ดหอมด้วย
ต้นแซ่บต้นแซ่บ ต้นแซ่บวัวภาษา ที่ก็ตอดลิ้นใช่ไหม
วันนี้ได้ชัยนอมา ขับรถให้เชเดช สมศักดิ์มาได้เมื่อไม่รู้ งานเขาเยอะกัน เชเดชก็ งานเยอะทั้งงานสวนทั้งงานเลย แต่เชเดชเขาตั้งหลักชีวิตของเขาได้แล้วก็ยังชั่วหน่อย โอ้นะ กระรอก เสียงกระรอก กระรอกมันร้อง ออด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  ถ้ามันไปต้นไม้ต้นไหนเจองูแล้วก็กระโดดใหญ่เลยเจองูเขียว ทวงเรียกว่าทวง หูเบิ่มก็มาดิ เอาแม่ลื่นมานะแม่ลื่น
ค่ะ
สาธุ ใครอยู่ข้างไม่ลื่น
หลานชายพามาค่ะ
เหรอ อ่าอ่า อันนี้วุฒิวุฒิ นี่อ่ะ ลำพูน อ๋อสบาย คุณแต่พรเอารถมาเตรียมเลยด้วยเนี่ยเมื่อคืนนี่ จอดอยู่คันเบิ่ม อ่ะโอ้โหจักติเมื่อคืนเสียงดังจนสนั่นวัด นอนหลับกันหมดติ นะใช่ไหมพอ โอ้ย
ท่านพ่อเจ้าค่ะ น้องขวัญบอกว่าจะมาได้วันพุธเจ้าค่ะ
ได้ได้ได้ตามสะดวกเขานะ
เพราะว่าตอนนี้เขารับงานอยู่ตรงนู้นร้อยกว่าเที่ยว
อ่าอ่า
วิ่ง
อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้